สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอิร์ธจาก Top Car นะครับแล้ววันนี้ก็มีรถ SUV ขนาดเล็กนะครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz GLA 250 นะครับเป็นตัว AMG นะครับชุดแต่ง AMG รอบคันเลยจะต่างจากตัว GLA 200 ยังไงเดี๋ยวพามาชมกันดีกว่าครับผมคันนี้นะครับเป็นตัว 250 เป็นปี 18 นะครับ ที่ต่างกัน1เลยครับผมชุดกันชนจะต่างกันออกไปนะครับเห็นไหมฮะ ตัว GLA ตัว 200 นะครับก็จะมีตัว Daylight กลมแบบตรงนี้นะครับผมแต่ตัวนี้ตัว AMG ก็จะไม่มีครับผมส่วนกระจังหน้าจะเหมือนกันเลยครับผม ดูเลยเห็นไหมสวยงามมากๆคันนี้สวยอีกแล้วสวยทุกคันเลยครับที่นี่ พาไปชมข้างในกันดีกว่าว่าใหม่แค่ไหนบ้างคันนี้ไมล์เท่าไหร่บ้างและออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับผม มาดูคร่าวๆกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ใหม่จริงๆใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมกล้าพูดเลยครับผมคือคันนี้นะครับจะต่างจากตัวใหม่นะครับ GLA 250 คันนี้สิ่งที่จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือเป็นตัวหลังคาแก้วเต็มบานครับผมเดี๋ยวจะพาให้ชมกันอีกทีมาดูออปชันด้านข้างประตูครับเหมือนเดิมครับเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory 3 จุดนะครับกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับปุ่มเปิดปิดล็อกใช้งานได้ปกติปุ่มยกฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมมาข้างในเลขกิโลเมตรนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทก่อนว่าสั่นไหมคันนี้ service ให้แล้วด้วยโอ้โหไม่สั่นเลยเยี่ยมมากครับผมคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันครับ 73,000 กิโลนะครับคันนี้ก็จะเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับคันนี้เห็นไหมฮะ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถปี 18 นะรถตีไปประมาณ4 ปี 70,000 กิโลก็ ถือว่าไม่ได้เยอะมาก นะครับและคันนี้ภายในดูใหม่ปุ่มไม่มีลอกสักปุ่มเลยครับผมโหสวยงามมากปะเดี๋ยวไปชมออปชั่นข้างในกันดีกว่าครับมาชมกันครับผมข้างในนะฮะ จอก็จะเป็นตัวจอที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะฮะดูกล้องมองหลังเต็มๆเลย ปลอดภัยแน่นอนครับคันนี้ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยทรง AMG นะครับมี multifunction พร้อม Paddle Shift นะครับใช้งานได้ตามปกติเลยครับมาชมเพลงกันดีกว่าฟังเสียงเพลงกันดีกว่าว่าเสียงแตกไหม เสียงดีมาก โอ้โหไม่มีแตกนะครับลำโพงไม่มีแตกมาแอร์เป็นยังไง โอ้เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยเห็นไหมฮะ เย็นเลยหนาวเลยเนี่ยผมเนี่ยเย็นทุกช่องไม่ต้องห่วงเลยครับเย็นทุกช่อง ของใส่เก๊ใช้งานได้ตามปกติเห็นไหมฮะ มีตัว USB ตรงนี้ด้วยนะครับ2จุดเลยครับและตรงนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ Dynamic Select เห็นไหมครับจะมี Sport Individual Eco นะครับผมแล้วก็ Comfort ก็จะปรากฏในหน้าจอตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะดูอีกทีครับ Comfort Sport Individual นะครับแล้วก็โหมด Eco ครับผมจากจะเป็นปุ่ม ESM นะครับที่ปรับหมุนนะครับก็จะมาอยู่ในส่วนของตรงนี้แล้ว ก็ใช้งานได้ ทุกฟังก์ชันปกติและที่สำคัญของ GLA 250 นะครับซึ่งตัวใหม่เนี่ย จะไม่มีที่เป็นตัว Gen ใหม่ออกมาแล้วนั่นก็คือตัวที่เป็น Panoramic Glass Roof นั่นเองครับผมนี่ครับใช้งานเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม ข้อดีของหลังคาแก้วพูดให้ย้ำทุกคลิปเลยครับผมว่าการที่ผู้โดยสารนั่งอยู่แล้วเดินทางไกลๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโปร่งนะมันไม่อึดอัดครับผม นี่คือข้อดีของหลังคาแก้วเลยครับคือไม่ได้ร้อนนะครับเพราะว่าเราติดฟิล์มไว้แล้วนะครับคันนี้ต้อง 100% ก่อนลงขายครับผมเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันดีกว่าครับผมไป มาชมในส่วนของด้านหลังรถนะครับ เบาะใหม่มากครับผมเห็นไหมฮะแทบไม่เคยมีผู้โดยสารนั่งด้านหลังเลยนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับด้านตรงกลางก็จะเป็น Alcantara เหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ จากตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะคล้ายคลึงกับตัว CLA นะครับผมแต่คันนี้จะมาในรูปแบบของ SUV ขนาดเล็กนะครับผมมา นั่งให้ชม โอเคก็ถือว่าเป็นรถ SUV ที่ ถ้าเปรียบเทียบนะครับผมกับ X1 เนี่ย X1 จะได้ข้อดีคือตรงสูงแต่ตัวนี้จะนั่งสบายและดูโปร่งกว่า นะครับผมก็สบายมากรถคันนี้ เดี๋ยวไปชมในส่วนของด้านท้ายรถกันดีกว่าครับ ว่าฝาท้ายเป็นไงมาดูก่อนครับก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ชมนะว่าตัว facelift ที่ต่างออกไปนอกจากกระจังหน้าแล้วคืออะไร ดูไฟฮะไฟต้องเป็นเพชรแบบนี้แล้วนี่คือตัวที่เป็น facelift นะครับผมเห็นไหมฮะ ไฟเป็นแบบนี้ที่เป็นประกายเพชรนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว facelift นอกจากตัวกระจังหน้าที่เป็นซ้อร่องนะครับผมเราดูได้จากพวงมาลัยได้และจุดเด่นของเขาเลยคือตัวไฟท้ายเนี่ยจะสวยงดงามมากๆเลยครับผม นี่คือส่วนในท้ายรถของ GLA 250 คันนี้ครับเห็นไหมฮะ จุของได้เยอะเลยครับผมและสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับดูเห็นไหมฮะยาวๆเลยตรงนี้พับเบาะได้อีกด้วยไปแคมป์ไปต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นสักขนสัมภาระกันไปนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยและที่สำคัญนะครับดูครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยครับผมไม่ต้องเอื้อมมือสูงนะครับมากดลงเลยไม่มีใน GLA 250 คันนี้นะครับผมมาดูในส่วนของตัวล้อกันดีกว่าโอ้โห ตัวล้อนะผมชอบเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเป็นล้อขอบ 19 นิ้ว และเป็นแบบ สีดำตัดกับโครม เห็นไหมฮะ ล้อเป็นล้อ AMG แท้เดิมๆจากศูนย์นะครับผม สวยงามมากขอบ 19 นิ้ว โอ้โหไปเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ห้องเครื่องยนต์ของคันนี้ เหมือนกันกับตัว 200 นะครับผม แห้งๆ เดิมๆครับผม ไม่มีการตกแต่งนะครับ ไม่ชงอะไรทั้งนั้น เพราะว่าก่อนส่งมอบรถเดี๋ยวผมทำให้แน่นอนดูน็อตก่อน เห็นไหมฮะผมอยากให้คงสภาพเดิมไว้ที่สุด เห็นไหมฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมน็อตเดิมทุกอย่างเลยครับ คันนี้ก็ service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้ว พร้อมใช้งานเลยครับ ไม่มีอะไหล่ใดๆเสียนะครับ เพราะว่าตรวจเช็คโดยคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับผมว่าคันนี้ พร้อมใช้งานมากๆเลย โอเคครับ คันนี้นะครับ Mercedes-Benz GLA 250 นะครับ คันนี้ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับผมเป็นตัวท็อปหลังคาแก้วนะครับ ไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ คันนี้เป็นปี 2018 นะครับ ทาง TOPCAR ขอเสนอขายนะครับในราคาเพียง 1,479,000 บาทนะครับ ยังไม่พอครับ ซื้อจากที่เรานะครับยังมีการรับประกันเครื่องและเกียร์นะครับ 2 ปีหรือ 12,000 กิโลนะครับ ยังไม่พออีกครับผมต่อที่ 2 ครับผมทาง TOPCAR แถมขัดสีและเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถให้อีกด้วยครับในราคาเพียง 1,479,000 บาทครับผม และลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยากรับชมรถคันนี้ครับมาที่เราเลยครับ TOPCAR 88 นะครับ search ที่ Google Map ของท่านได้เลยครับหรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับทางเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับผมสามารถนัดรับชมรถคันนี้ได้เลยครับหรือ add ไลน์มาหาเรานะครับ @topcar88 นะครับผม add ไลน์มาคุยกับเราได้เลยครับผม ฝากแพลตฟอร์ม YouTube และ Facebook นะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามจาก YouTube อยู่นะครับ ทางเอิร์ธรบกวนติดตามที่ Facebook Top Car ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ ให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม โอเคครับ ย้ำอีกครั้งครับ Mercedes-Benz GLA 250 คันนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง AMG รอบคันมีหลังคาแก้วนะครับ เป็นตัวท็อปแล้วครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่มองรถเป็นคันแรกอยู่หรือคันที่ 2 คันที่ 3 สามารถเลือกซื้อได้หมดเลยนะครับผม คันนี้ตัวท็อปไมล์70,000 เท่านั้นเองนะครับในราคาเพียง 1,479,000 บาทนะครับผมมีการรับประกันเครื่องให้ 2 ปีหรือ 12,000 กิโลนะครับและยังแถมขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถให้ทุกท่านในราคาเพียง 1,479,000 บาทนะครับผมสามารถ add ไลน์มาหาเราได้เลยครับ @topcar88 นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ